จงใช้ชีวิตอย่างประณีต เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณประณีตกับชีวิตมากพอ โลกก็จะประณีตกับคุณ คำว่าประณีตเนี่ยหมายถึงความละเอียดในการใช้ชีวิต ความละเอียดในการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรครับ เช่น บางครั้งเนี่ยคุณเคยเป็นไหมครับที่ตอบสนองเร็วเกินไป คิดเร็วเกินไป โต้ตอบเร็วเกินไป เวลาทำงานก็รีบ ไม่มีการทบทวน ไม่มีการประเมินตัวเอง เวลากินก็รีบ รีบร้อนไปหมด จะไม่รู้ว่ารสชาติของส้มตำ รสชาติความเผ็ด รสชาติข้าวหมูกระเทียม มันเป็นอย่างไร ลืมไปแล้วครับ เพราะว่าก็เอาแต่กินเพื่ออยู่รอด รีบกินให้เสร็จเพราะว่าต้องรีบพักเที่ยงนะ ต้องรีบเข้างาน สุดท้ายไม่เคยลิ้มรสเลยว่าความอร่อยอร่อย หรือความประณีตของอาหารเนี่ย มันเป็นอย่างไร เวลาไปเที่ยวก็ไม่เคยสัมผัสธรรมชาติ มีแต่นั่งถ่ายเซลฟี่ แต่ไม่เคยสูดลมหายใจ แล้วก็ทำความรู้จักธรรมชาติเลย ไม่เคยรู้สึกสำนึกรู้คุณว่า ฉันมาที่นี่ได้อย่างไร ฉันมาเที่ยวที่นี่ได้อย่างไร อะไรพาฉันมา และไม่เคยดื่มด่ำกับธรรมชาติที่คุณมองเห็นเลย ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้า นก เสียงนกร้องต่างๆ หรือว่าธรรมชาติที่กำลังเคลื่อนไหว สายลม คำว่าประณีตคือ คุณสังเกตทุกรายละเอียด และลิ้มรสกับรายละเอียดนั้น นั่นแหละครับ การมีสมาธิจดจ่อ จะทำให้คุณเนี่ยมีความประณีตในการใช้ชีวิตมากขึ้น ทุกอย่างจะเริ่มมีความหมาย และมีพลังงาน และมีชีวิตมากขึ้น เมื่อคุณสังเกต เฝ้าจดจ่อ ประณีต ต่อไปนี้เป็นแบบฝึกหัดที่จะให้คุณฝึกทำนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวหรือว่าอาจจะอยู่ตามสถานที่ต่างๆ แล้วมีลมพัด ลองหลับตา แล้วก็รับรู้ถึงลมนั้น หรือบางครั้งลองปล่อยใจเนี่ยไหวเอนไปกับต้นไม้ซะบ้าง ให้ใจเนี่ยมันค่อยเบาบางไปกับต้นไม้ที่มีลมพัดซะบ้าง จะกินอาหารให้พิจารณาถึงส่วนต่างๆของอาหารซะบ้าง หมู ไก่ ผัก เส้น น้ำซุป และเวลาที่กินเนี่ยให้ลิ้มรสกับมันจริงๆ ลองฝึกสิ่งนี้ดูนะครับ เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างประณีต โลกก็จะประณีตกับคุณ คุณทำได้ครับ โอปป้าอิสาน มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดีครับ